You never feel the way I feel. You don't know if my love is real. Baby, listen to me, here's the deal. When you're not here, I'm not the same. I'm needing
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวเก็บผลครีมซอง ถูกและดี POND'S ทรี ดี Glow Serum กันนะคะ ก็จะมาพิสูจน์ให้เห็นกันไปเลยนะคะ ว่าเป็นเซรั่มที่ช่วยจบทุกจุด ลดเลือนรอยดำได้ภายใน เจ็ด วันจริงหรือเปล่านะคะ ปุ่นเนี่ยได้ทำการเก็บผลต่อเนื่องครบ เจ็ด วันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูผลกันที่ท้ายคลิปนะคะก่อนอื่นนะคะ ปุ่นจะบอกว่าปุ่นเคยรีวิวน้องคนนี้ไว้เมื่อนานมาแล้วนี่เห็นไหมใช้หมดไปแล้วด้วยนะคะ แต่ก็อยากกลับมาย้ำแล้วก็พิสูจน์อีกครั้งหนึ่งนะคะว่าน้องคนนี้เขาดีจริงๆนะ ก็เดี๋ยวเรามาเช็คสูตรกันก่อนนะคะ ว่าในนี้เขาใส่สารบำรุงอะไรลงไปกันบ้างนะสำหรับ POND'S ทรี ดี Glow Serum ตัวนี้นะ หรือว่าเซรั่มจบทุกจุดเนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการลดเลือนปัญหาจุดด่างดำบนหน้าได้ทุกจุดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นจุดด่างดำจากฝ้าแดด กระแดด รวมถึงรอยสิวนะ และก็จุดด่างดำฝังลึกเนี่ยก็ช่วยได้ด้วยค่ะเพราะในซองนี้นะคะเขารวมสุดยอดส่วนผสมจากกลูตาบูสซีนะ ซึ่งจะเหนือกว่าวิตามินซีถึง สิบห้า เท่าเลยนะคะ แล้วก็ยังมีวิตามิน บี สาม แล้วก็ ทรี ดี ไฮยาลูรอนด้วยนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเขาใส่สารบำรุงที่ช่วยในเรื่องของการลดเลือนจุดด่างดำแล้วก็เติมความชุ่มชื้นมาแบบเน้นๆเลยนะสำหรับตัวนี้ปุ่นว่าตอบโจทย์มากเลยนะ กับคนที่มองหาพวกเซรั่มลดเลือนจุดด่างดำราคาเบาๆถูกและดีนะ เพราะว่าตัวนี้เขามีแบบซองด้วยใช้ง่ายพกพาสะดวกจ้าสำหรับเซรั่มตัวนี้นะคะ เนื้อสัมผัสเนี่ยดีเลยนะคะเขาก็จะเป็นเซรั่มเนื้อบางเบาซึมไวไม่ทิ้งความมันเหนียวหนักที่ผิวนะ แต่ว่าก็จะมีความฉ่ำทิ้งไว้ที่ผิวนิดนึงเนาะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูอิ่ม glow สุขภาพดีนะคะ ส่วนตัวปุ่นชอบมากเลยเนาะอ๋อตัวนี้เขามีน้ำหอมนะคะ แต่ว่าส่วนตัวปุ่นใช้แล้วไม่แพ้ระคายเคืองใดๆ ใช้ได้สบายๆเลยค่ะอ่ะทีนี้นะคะปุ่นก็ได้ทำการใช้เซรั่มตัวนี้ครบ เจ็ด วันแล้วเดี๋ยวเรามาดูผลการใช้งานกันนะคะสำหรับตอนก่อนใช้จะเห็นได้เลยเนาะว่าปุ่นเนี่ยมีปัญหาเรื่องรอยแดงจากสิวแล้วก็แผลจากสิวตรงบริเวณคางนะคะ ก็หลังจากใช้เซรั่มครบ เจ็ด วันเนี่ยจะเห็นได้เลยว่ารอยแดงแล้วก็แผลจากสิวจางลงไวมาก อันนี้คือประทับใจเลยนะทุกคนปกติอ่ะมันจะไม่จางลงไวขนาดนี้นะปุ่นถือว่าตัวเนี้ย work มากๆเลยนะคะ เห็นถึงผลลัพธ์การใช้งานกันไปแล้วนะคะ จะเห็นได้เลยว่าเขาช่วยลดจุดด่างดำได้จริงนะคะ แล้วก็ดูจางลงไวภายใน เจ็ด วันเลยนะ ก็ถือว่าเป็นอีกไอเทมถูกและดีนะคะ ที่ช่วยเคลียร์ทุกปัญหาจุดด่างดำด้วยเซรั่มจบทุกจุด POND'S ทรี ดี Glow Serum ตัวนี้เลยค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องจุดด่างดำฝังลึกเนี่ยใช้ตัวนี้ได้ด้วยนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องเน้นทาต่อเนื่องไปอีกสักพักนะเพราะจุดด่างดำต่างๆเนี่ยมันก็จะดูจางลงได้นะคะสำหรับวันนี้นะปุ่นก็มาเก็บผลการใช้งานจริงครบ เจ็ด วันกับ POND'S เซรั่มตัวนี้ให้ทุกคนได้ดูแล้วนะคะ จะเห็นได้เลยนะว่าเขาให้ผลลัพธ์ในเรื่องของความขาวกระจ่างใส แล้วก็ลดเลือนรอยดำได้จริงนะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่มองหาเซรั่มถูกและดีกันนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะปุ่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมติดกระดิ่งให้หน่อยนะคะ จะได้กลับมาเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้ปุ่นไปก่อนแล้วนะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
You never feel the way I feel. You don't know if my love is real. Baby, Listen to me, here's the deal. When you're not here, I'm not.